ดูจะไปส่งแม่ตอนเช้าไปทำงาน หารองเท้าไม่เจอสักคู่เลยนะ โอ้ล่ะ จอดอยู่ข้างนอกนะไม่รู้ว่าตัวไหนมัน ออกไปคาบ เห็นไหม ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะมันใช่ขาดหมดแล้วเลย โอ้ย ดู มันมาจอด ใส่มาวางไว้ คาบมาวางเลย เรียงกันเลย มันใส่ตัวเล็ก ไปเที่ยวไกลกันนะ เดี๋ยวพ่อมานะค่อยกินข้าวกันนะ เดี๋ยวค่อยกินอาหารเด้อ กลับมาก่อน มันยังไม่สายหรอกมันยังไม่หิวมันหนาวอยู่